สักครู่สักครู่ รอก่อนว่าใน YouTube ขึ้นไหม มันมีข้อความเบอร์จำนวนแล้วเบอร์ใส่ของใครครับ เป็นหนึ่งนะพี่เปิดลิงก์อันนี้ฮะ อันไหนหน้า donate ใช่ป่ะชื่อใส่เป็นชื่อของเรา เราชื่ออะไรจะ donate มาชื่ออะไรก็ใส่ข้อความก็จะพิมพ์อะไรมาก็ได้ให้บอทมันอ่านนะครับส่วน True Wallet ต้องเลือกเป็น True Wallet แล้วก็เบอร์โทรศัพท์คือใส่เบอร์โทรเราเบอร์โทรของเรานะครับเข้าไปแล้วก็ตามจำนวน ขั้นต่ำคือผมตั้งไว้ขั้นต่ำคือ5นะครับ5 บาทเนาะ อ่ะพี่เปิดไลฟ์ใน YouTube แล้ว แต่คนจะถามชื่อช่องอีก นี่ชื่อช่องนี้เนาะ นี่ชื่อช่องนี้ เออว่ะพี่ไม่ได้เปิดไอ้นี่ไว้ toggle แป๊บนึงแป๊บนึงขอโทษขอโทษคนดูขอโทษ อ่ะเห็นไหมนี่นะ อันนี้คือ YouTube นะครับหน้าพี่เซียนนะไม่หน้าพี่เซียน สรุปแอดมินเสกให้จริงๆใช่ไหม <laughs> ผมเห็นเป็น M107 <laughs> คิดว่าไงอ่ะพี่ไม่พี่พูดไปไงคลิปถ้าคนดูคิดว่าไงอ่ะ มันมีแต่ M107 ใช่ปะล่ะ แต่ของพี่เป็น M82 อ่ะ <laughs> หาหลอกคนดูไปทั่ว
สวัสดีครับสุดหล่อ
สวัสดีครับ นี่นะครับนี่ไลฟ์อยู่เนาะ ลิงก์ donate ใต้ล่างไอ้นี่เนาะ พี่ไม่ได้อ่านแชทในไอ้นี่นะ ใน YouTube นะพี่อ่านแค่ในเขาเรียกว่าไงใน TikTok นะ
พี่เดี๋ยว
พรุ่งนี้เล่นไหมครับเล่นครับ
เล่น map แบบนั้นต่อไปลง Steam
อะไรนะ
ผมมี map มาแนะนำอ่ะ
ทำอะไรวะ
Fighting มันชื่อ Fighting คล้ายๆ Overwatch อ่ะ
เล่น
แต่มุมมองไม่เหมือนกันนะ
ตอนนะพี่ว่าเสียงเพลงมันดังไปวะ
ใช้บอร์ดในโทรศัพท์อะ โทรศัพท์น่าจะใช้ได้มันมาเปิดมาบอร์ด กัน
วัดไม่ตาย อูระเบิด <laughs> คือฟังจากเสียงแล้วแบบ แปะนัดเดียวหาย นี่ wallbang เข้าไป
ผมกำลังหาวิธีการใช้ซาวบอร์ดอยู่ครับ
เสียงอยู่ด้านเสียงมันอยู่ด้านหลัง อืม เสียงวิ่ง ขึ้นมาปะ ที่มีปืนแนะนำสำหรับคนเวลยังไม่ถึง30ไหมครับถามเพราะเวลยังไม่30อยากเล่นอะไรปืนกลสไนหรืออะไร
เอ็มครับ
เบอร์คือต้องใส่อะไรครับเบอร์ต้องใส่เป็นเบอร์ True Wallet ครับเบอร์ True Wallet ของคนดูนะครับคือสมมติว่าพี่จะ donate ให้น้องคนหนึ่งนะครับไอ้ตรงเบอร์อ่ะคือต้องใส่เป็นเบอร์ของเราเองนะครับ
โอนมา500
เป็นไงนะคนดู เปิดโปรนะเปิดโปร
ขอบคุณครับ
เปิดโปรเปิดโปร โอเค run โปรเมื่อกี้ run โปรขึ้นมานะไม่ต้องตกใจ มันเอา login
เดี๋ยวจะ
in เฟซออกอ่ะพี่ ชายรหัสหายไปด้วย อ๋ออันนี้พี่ไม่รู้ดิ เล่นใหม่ก็ได้พี่ยังเล่นใหม่เลย ที่คนดูเห็นรหัสนี้พี่เล่นรหัสใหม่นะครับ ขอบคุณสำหรับการ donate ด้วยครับผมอยากเล่นด้วยจัง
ครับ อ่านไปเดี๋ยวนี้มันหมดจุดหนึ่งเป็นไงล่ะ
อืม แล้วมันขึ้นสองอันไงครับแป๊บนึงนะ พี่ลืมปรับ
ผมอยากเล่นด้วยจัง ผมอยากเล่นด้วยจัง
อยากเล่นด้วยจอยเข้ามาเลยครับ พี่ลืมตั้งวะโทษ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 เสียงอาจจะซ้อนใช่ปะ แล้วรหัสเก่าพี่เวลเท่าไหร่ครับรหัสเก่าพี่เวลเท่าไหร่วะ30กว่า32ประมาณนั้น ขอบสำหรับการ donate ครับ
ทำไมผมจอยเข้าพี่ไม่ได้วะมันไม่ปุ่มไม่จอย บอกพี่ออฟไลน์อยู่
เฮ้ยเพลงตึงมาว่ะ เพลงนี้เล่นละฟังแล้วตึง ไม่ได้ละ ขอเล่นก่อน พลังมาพลังมา มันเป็นบัฟพิเศษเวลาเปิดเพลงแล้วเล่นเกมอะ เป็นไงละบัฟพิเศษยิงไม่โดนเลย จากไหนวะ ยิงเราจากไหนวะ ยิงเราจากไหนวะ พี่ไม่ได้อ่านแชทใน YouTube นะครับคนดู ขออภัยด้วยนะ กำลังงงอยู่ว่าใครยิงเราเอ้ย โอเครู้ละ พี่ไม่ได้อ่านแชทพี่ไม่ได้อ่านแชทใน YouTube นะ อ่านเฉพาะใน TikTok นะ
โอเคค่ะ โอเคค่ะ
ใช่ไหม เวลาเล่นเกม FPS ที่มันยิงกันเน้นยิงอย่างเดียวอะ ไม่จริงจังอะ ชอบเปิดเพลงแล้วเล่นอะแม่งตึง เมื่อกี้มันเห็นตัวหนึ่งมั้ย
พี่อยู่เซิร์ฟเวอร์บล็อกเกอร์
ไม่ตาย น่าจะโดนตัว คนยิงเรา เห็นขา เมื่อกี้เห็นขาโผล่อยู่นะ เหมือนพี่จะลืมอะไรเปล่าวะ เออใช่บีฟจีลืมไปเลยคนดูเขาขอมานี่หว่า
พี่เล่นรหัสไหนรหัสแรปเตอร์
อืม ใช่ใช่
ทำไมมันขึ้นว่าพี่ออฟไลน์
ของแต่งเริ่มจากอันแรกเลย optic scope นะครับ ถ้าเป็น ACOG บาเรลพี่ใช้เป็น muzzle นะครับใส่เป็น muzzle brake นะครับ อันนี้นะ หรือไปเก็บเสียงก็ได้แล้วแต่คน ใส่ไหนก็ได้นะแต่พี่ใช้ muzzle brake อันบาเรลพี่ใช้ skeleton grip นะครับ เนี่ย แล้วก็อื่นๆพี่จะใช้เป็นโทรศัพท์ใส่โทรศัพท์มาหรือใส่เลเซอร์ก็ได้แล้วแต่คน ammo พี่ไม่ใส่นะประมาณนี้ นะ BFG สำหรับ setup BFG เนาะ ควรโดนนะเมื่อกี้ โอ้โหลูกซอง ยอมเลย ดีเลย ค้างไปเลยพูดผิด ปืนโผล่นะเมื่อกี้เห็นปืน ปากกระบอกปืนมันโผล่ เฮ้ย พี่ต้องดักระยะเลย บีจีอ่ะคือยังไงอ่ะ ไม่เคย
เวลาเอเลี่ยนบุกมาฉันคงถูกยิงเอเลี่ยนประหลาด
3,000เลยเหรอ ซื้อกล่องไว้อย่างเดียวไหม1,500
ครับ
เลยครับ
พอแล้วครับ เขาสุดหล่อ เบื่อชัว
หายตัว
ไอ้นี่ ผมว่าผมซื้อ M107 เลยเดี๋ยว แล้วจะเล่นอัพ
ของดีคนอีสานM17
ไม่ คนที่สอง
พี่พยายามหามุมขึ้นอยู่นะ ไม่ต้องงงคนดูว่าพี่ทำอะไร หาบ้านเนี่ยมันขึ้นได้อยู่ น่าจะหลังนี้ปะ ถ้าจำไม่ผิด เอ้ยหลังไหนวะมันขึ้นได้ เฮ้ย
โอ้ย
มันคือหลังไหนวะ คนละฝั่งปะ เราเป็นเพียงแค่ปืนสไน
โหสเปซดีเจอีกแล้ว คนนี้อีกแล้ว ฮะ อ๋อ
ไอ้ตู้อ่ะ พี่จะเป็นนินจา <coughs> โอ้ไอเลย <coughs>
เอิบนี้มันหน่วงนะ อะไรนะ
เนี่ยพี่ล่างหัวผมเนี่ยล่างหัวผมไปแล้วเนี่ย
อายได้หลับเนี่ย โอ้ย ตก
โหแล้วเสียงอย่างดังอ่ะ พี่ไม่พูดเยอะแล้วกัน
โอ้ย โอ้ย
เฮ้ย เออ รอแบง
รู้สึกเลื่อนไม่ขึ้นเลยอะ เซิร์ฟหน่วงมากเลยอะ หรือเปล่าหรือเป็นเพราะเน็ตผม ร้อยเลยอะ
ปิง60กว่าเองของพี่อ่ะเป็นที่เน็ตเองแล้วไปแล้วพี่บ๊ายบายครับ เฮ้ยคนดูพี่ว่าพี่จบแล้วพี่ลง stream ดีกว่าวะ เสียงรบกวนมันเยอะ วันนี้ลงเร็วหน่อยนะ ในที่ตอบมันไม่มีไอ้เนี่ย มันไม่มีกันมันไม่มีตัดเสียงรบกวนว่ะ ทำได้ป่าวะ การตรวจสอบเสียง ไม่มีอ่ะ ไม่ว่าจะจบตอนนี้พี่ลง stream แล้วกัน
โอ้โห รู้เลย ไอ้นี่ใคร แรปเตอร์จริงด้วย
เฮ้ยอะไรวะเมื่อกี้อะไรวะเกิดอะไรขึ้น โหลดกระสุนไหมเอาสัก6 นัดแล้ววิ่งยิงเลย คลิกซ้ายรัวๆ โอ้โห
รอยคลิกซ้ายรัวๆ
ปืนกลไม่มีกี่ตัววะน่ะเมื่อกี้
ขอไปแล้วละกันนะ นี่นะ ขอรับไว้เก
จะไปเล่นวอลแทงเหรอ
คนดูเล่นดักแบบนี้ไม่เกินไปเลยแล้วพ่อหนุ่ม มา
จะบนหัว ไหนวะ พี่ปิด stream หรอปะเสียงมันดังเกินไปแล้ว พี่ปิด stream ไปแล้วนะไปห้องปกติ เสียงโคตรดังเลย เปิดเบาก็ได้ไหม
โอ้สกา
ยูอิซัสนัสโตเนอร์ให้ดูหน่อยครับ
โห ยังไม่มีเลย
ไม่มี
พระเจ้าเหา
คือ OBS มันมีป้องกันเสียงรบกวนไงแต่ TikTok มันไม่มีพี่เลยต้องลง stream นะเข้าใจนิดนึง เนาะ รู้กันอยู่เนาะพี่ไม่พูดเยอะหรอก โอเควันนี้ก็ลงเร็วหน่อยนะ แต่ YouTube จะตัดทิ้งเอาก็ได้
โอ้โห ยังไม่โดนเลย
โอเคไปแล้วดู เดี๋ยวหลุดลง